อ้าว
สมุดเขียนมัดหัวเลยบ่เอาไปติดอยู่ใส่ไว้
ทำไมมันได้ขนาดนี้
ไหนล่ะสมุด
อะไร
หลังบ้าน
เอาสมุดไปทำอะไร
บาดลูก
เดี๋ยว
อัพเลย อัพเลย
วาดสี
เจ้าวาน้อย
เอ๊ะทำไมไม่ถ่าย
เรียนบ่ปากบ่เว้าเลย
ถ่ายเร็ว
เอ้า
ว่าสิ
โอ้โอ้สวัสดีครับวันนี้พบกับ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ Rifle ที วี เอาเจ้า TK ครับ ต้องขออภัยด้วยครับ อ่า มารับก่อนนะครับ อืม
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
โอเค
เรียนนี่ยังมาก็เฮ็ดให้กับของเพื่อน
เดี๋ยวไว้ตรงนี้ จึ๊บ ไปเล่นเลยครับ
หมดกัดดาบคนซะเนาะหมดกัดดาบ
ไปเล่นด่านสามสิบสี่ครับ
กัดดาบ ดาบไปนุ่นซะเนาะ
โอ้โหครับ วันนี้ต่อสู้ครับ
มา
โอ้
แต่
อ่ะครับ ต่อสู้ ตึ้ง อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วเหรอ ตายเร็วจัง
ตายเร็วไว
ตายเร็วเกิน ตายเร็วเกิน เต่ากับเต่าครับ เต่ากับเต่า
ไม่ใช่อีก
เต่ายักษ์ครับเต่ายักษ์
หรือ เรียนหันละกินอยู่หันละ
เต่าเลเวล
อันตี
เด้อ
ตั้ม
ไป
เต่าเลเวลยี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดนี่หว่า
ยี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่
เลเวลยี่สิบ
ย่านหม้อ
โอเคแล้วชนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณรถใหญ่มาล่ะ
โอ้โห ได้งูครับ โอ้โห
ไป
เออมันยังอยู่นึกว่าแต่
เรา
ไป
หาย
มารถไถมา
ลองไปดูงูดีที่ครับ
มาแล้ว มาแล้ว
งูเนี่ยมันโหดไหมอะ
บ่
เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกัน
มาแล้วเห็นบ่
ไอคลิปนั้นไรเฟิลโหลดเสร็จยัง
อือฮึ หุ้ย
ไปโอนเงินมาเอาบ่ล่ะ
จะได้แล้วอีกตั้งห้าชั่วโมง ไปเล่นเอาเพชรดีกว่าครับท่านผู้ชม สู้กับสามห้าครับ
เมื่อแล้ว เกี่ยวมาไปมา
โอ้โห
มีน้ำ
ไอสู้จะบอสครับ โอ้เลเวลสามห้า
เหมือนปลาพิซซ่าเลย
โอ้ ปลาพิซซ่าอะไรนี่มันโหนะ
ปลาพิซซ่า <laughs> ปลาพิซซ่า อยู่ทีมกับปลาฉลามด้วยปลาพิซซ่า
โอ้อันตี อันตีแรง
เลเวล ห้าสิบ
เอ อ
เลเวลสามสิบห้าอุ้ยเลเวลใกล้ตายแล้ว
ฝากความความหวัง
นำน้ำตาลิน
ไป ที่เธอ
ข้าวปลาไม่กิน
กิน นั่งกิน เอ้า ชนะ
เฮ้ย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  ทำอะไร
โอ้โห โหมากเลยครับท่านผู้ชม
เขาเจ้าไปขวนเหล็กบาดขา
ก็ยังดี
รับของครับ
ให้ดูประตูบทับ
เดี๋ยว
โหนจนพัง
เราทำ quest ก่อนเลยครับ อะไร อ๋อให้ซื้อ
ปลาฉลามปากยาว
เฮ้ยแต่เป็นท่าสายฟ้า แล้วตัวนี้ก็โหนะ
ไหนตัวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอเคครับ
เอ้จ้า
ตึ๊บ ตึ๊บ
แบ่งน้องด้วย
ไปเพื่อนกินไหมแซนด์วิช
อ่ะไม่เป็นไรเราอิ่มแล้ว
อันนี้น้ำบางคนนี่
วันหยุดหยุดพักผ่อน
อืม
โอเค
พากันไปเขียนหนังสือ หัวขวนกันอยู่ทั้งหลัง
ในการบ้าน
อู้อู้
ไม่เอามาทำ
อะไร
โอ้มีแต่คอยาวครับคุณผู้ชม
พ่อไม่ได้บอกโน่
เกินไป
ไม่ได้ให้ไปทำ
มาให้แกขี้มูกออกแน่
เกินไป โหดมากเลยครับณปัจนี้
ไอ้เพื่อนคือว่าล่ะ มันกินขนมหมดหลายบาท
ไปใส่อีก
ดาบ
ได้กิน
โอ้โห
นั่น
เดี๋ยวตัวไหน
พี่เคจะแตกครับ
ได้กิน
จระเข้จะแตกครับ
แบ่งน้อง
มันแน่นี่
เอาไปแบ่งน้องหน่อย
กำลังใจพี่เคด้วยครับ
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ตายครับตัวหนึ่ง ตายครับตัวหนึ่ง
แบ่งน้องก่อนเร็ว
ตายครับสองตัว
เอาไปแบ่งน้องชิ้นหนึ่ง
ใคร
ไอ้ไอ้นนท์
นี่
ไม่ต้อง
ว้าวดอก
จะตายไหมครับ โอ้โหณปัจนี้ฆ่ายากมากครับ
ไปมันกินอยู่ไปเดี๋ยว
โอ้โห
เนี่ยไม่ต้องเอากับพี่นะ
นี่แตก
เออ ตอนนั้นเอาไว้ให้ยายาย
ใส่เดียวได้หมดครับ โอ้เผื่อจะได้เงินมาครับ
เจอ
ด่านที่ยี่สิบสอง
มือกินขนมก็บาย
โอเค ด่านที่ยี่สิบสอง เอาเลย
ต้นมีขี้เขาก็บอก
นี่ นี่ นี่แน่ นี่ ตอนไหนอันติเจ้าจะมา
แม่มันไม่กินแล้ว
เอ้ย
มันไปใส่กระบะดำแล้วโน่
เคจะแตกแล้ว ตายตัวหนึ่งครับ ตายตัวหนึ่ง นี่ครับ โอ้ย ตายแล้ว เอาเคแตกแล้วครับ
ตัวเดียว
ชนะครับ
เขาห่านไม่ โทรทัศน์ให้ง่ายบ่เนาะนี่เนาะว่าสิมาช่วงบ่ายมันมีกิน
อันนั้นมันสัญญาณมัน
โอเคครับ มารับของ
กองมันโดนก็ต้องซื้อใหม่
เพิ่นว่าเพิ่นกองมาใส่เพิ่นว่าเพิ่นไปบ้านละท้ายเดี๋ยวมาช่วงบ่าย สิเอามานำ
ไม่เห็นเป็นหรอ
ไปแท้
มีอะไรมั้ยเนี่ย
ค่อยสิรับได้เบิดซุช่อง เอามาเฮ็ดมา
สองพัน
หมุนหลักให้เพิ่นก็ยังบ่ได้เบิด ก็ขวมไปอะนะมาฮอด ช่องสามสิบ สามสิบเอ็ดบัดบ่มีก็ขวมไปพุ่นสี่สิบ
เพิ่มผสม
ขวมไปจั่งใด
อืม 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 อีกยี่สิบเก้านาที
ไป เร็วเร็วใจขนาดนี้
ถือว่าไม่นานนะ
แล้วไปดูรถเกี่ยวรถเกี่ยว
อันนี้ล่ะ อีกสองชั่วโมง
รถเกี่ยวใหญ่ เกี่ยวว่าท่านมันบอก
พูดดังๆหน่อยดิ
มันบอก
เดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน
รถ ป่วยมันเกี่ยวซอยมัน
ไปเล่นหลังบ้าน
อยู่พุ่นเขาก็แล้ววันนี้จากแล้วหน้าน้องตะกี้
ต่อสู้เลยครับ
เมื่อเขาเจ้าของอยู่แล้ว
เฮ้ย
อายเขา
เฮ้ยเข้เผือกครับท่านผู้ชมผมไม่เคยเห็นเข้เผือก เฮ้ยท่านผู้ชมเข้เผือก
ไรเฟิลไรเฟิลไรเฟิลอายใช่ไหมไม่กล้าพูดดังหรอก
เฮ้ย เฮ้ย เข้เผือกครับท่านผู้ชม สามตัวเลยครับ
บอก บอกดีว่าไม่รู้ดีว่า
แต่ตำปากเล็กๆอ่ะเจ้าสัตว์เข้ผมผมมันปากยาวครับ นี่ ตูม ตายบท มึก เติม เพิ่มเลือด ชนะครับเฮ้ยคุณเจ โอเคเราได้ประมาณนี้นะ เราจะไปเล่นด่านอะไรดีครับ ต่อสู้เลยครับ โอ้โหเราจังหวะนี้มีแต่มีแต่ตัวนี้ทั้งหมดทั้งหมดก็เลเวลยี่สิบหกหมดเลยครับ ของผมมีแต่ยี่สิบห้า <laughs> แต่ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะอัพให้มันเต็มนะครับ กินน้ำโออิชิครับ ชุ่มคอ กัดครับ โอ้โห กัด กัด กัด
บอกไม่ได้กันนะ
กัดลงไปให้สวยสวย นี่เก้าร้อย หนึ่งหมื่นชนะ โอ้โหกล่อง โอ้อยากได้ว่ะ นะครับ โอ้โห ได้เงินเยอะอ่ะ เงินเยอะอยู่นะ เงินเยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยทำทำ quest ทีหลังอ่ะ นี่ ออกไป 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 ไม่ใช่ โอเคครับ ครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้า ไป